คลิปนี้ผมจะมาบอกวิธีการลงทะเบียนของสายการบิน China Southern Airline นะครับ และก็การลงทะเบียนเพื่อจองที่พักกับสายการบินนี้นะครับ หลายๆคนอาจจะยังไม่รู้ดูคลิปนี้รับรองรู้แน่นอน ตามมาเลย คนรู้หรือไม่ว่าตอนนี้สายการบิน China Airline นะครับ เขามีที่พักให้ฟรี เขามีรถรับส่งให้ฟรี และมีอาหารเช้าที่โรงแรมให้ฟรีด้วย นั่นหมายถึงว่าใครที่จองตั๋วเครื่องบิน แล้วไปทรานสิตในเมืองต่างๆของจีนนะครับ เขาจะมีโรงแรมให้พักฟรีนะครับ โดยจะมีรถรับส่งฟรีนะครับจากสนามบิน แล้วก็ตื่นเช้ามาก็มีอาหารเช้าฟรีด้วย แต่นั่นหมายถึงว่าคุณต้องมีระยะเวลารอต่อเครื่องบินเนี่ยอย่างต่ำหกชั่วโมงขึ้นไปนะครับ คุณถึงจะได้ห้องพักฟรีนะครับ และคลิปนี้นะครับผมจะมาบอกขั้นตอนการลงทะเบียนของสายการบินนี้นะครับทำไมผมต้องมาทำคลิป เพราะว่าสายการบินนี้ลงทะเบียนแล้วมันมีความซับซ้อนอยู่หลายเรื่องนะครับ และเรื่องที่สองนะครับ การที่เราจะนอนโรงแรมฟรีนั้นนะครับ เราต้องจองเครื่องบินเสร็จเรียบร้อยแล้ว ได้ตั๋วมาแล้ว ได้ flight number มาแล้ว ได้ อะไรต่างๆมาแล้วนะครับ เราถึงจะเข้าไปจองที่พักได้ โดยรายละเอียดของการจองที่พักนั้นก็ไม่ง่ายนะครับ ซึ่งมันซับซ้อนนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะทำคลิปนี้ให้ละเอียดเลยนะครับ ตามไปดูกันเลย ตอนนี้ผมเตรียมคอมพิวเตอร์ไว้แล้วนะครับ ตามไปดูกันเลย เอาละครับ และตอนนี้ทุกคนเข้ามาที่ Google นะครับ แล้วเราก็พิมพ์คำว่าวิธีการจองห้องพัก China Southern Airline พิมพ์แบบนี้นะครับ เนี่ยครับ เอาละครับ เราก็จะเห็นหน้าของ Facebook นะครับ ขึ้นมาด้วย เอาละครับ เรามาดูตรงนี้นะครับ นโยบายฟรีที่พักนะครับ ตรงนี้กดเข้าไปตึง เนี่ยครับ นี่ก็คือจะเป็นเพจของ China Southern Airline เลยนะครับ เข้ามาอยู่ที่หน้านี้เลยนะครับ ตรงนี้เขาบอกว่านโยบายที่พักฟรีปี สองพันยี่สิบห้า นะครับ ก็คือปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นั่นเองนะครับ ที่มีการต่อเครื่องออกมานะครับ เขาจะให้เราพักฟรีนะครับ นี่นะครับ ตรงนี้เลยนะครับ เอาละทีนี้เราเห็นว่ามันมีลิงก์สองลิงก์ครับ ลิงก์นี้ก็คือสำหรับเราสมัครสมาชิกก่อนนะครับ แล้วเราถึงจะไปจองนะครับ แต่ก่อนอื่นนะครับ เดี๋ยวผมแจ้งก่อนว่าที่เขาบอกว่าเขามีนโยบายนะครับ เกี่ยวกับที่พักฟรีเนี่ยเขามีตั้งแต่เดือนไหนถึงเดือนไหนนะครับ ก็คือตอนนี้นะครับ สายการบิน China Southern Airline เนี่ยเขามีนโยบายนะครับว่าคนที่ อยู่ต่อเครื่องเกิน หก ชั่วโมงนะครับ เขาจะมีที่พักให้ฟรี มีรถรับส่งฟรี แล้วก็มีอาหารฟรีที่โรงแรมด้วย โอ้โห สุดยอดจริงๆนะครับ แล้วก็เขาบอกว่านโยบายนี้จะเริ่มใช้ตั้งแต่เดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จนถึงวันที่ สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เท่านั้นนะครับ แต่ถ้าใครเจอคลิปนี้แล้วเลยช่วงมิถุนายนไปแล้ว ลองเข้าไปเปิดดูนโยบายว่าเขาเปลี่ยนหรือไม่ แต่ถ้าเขามีนโยบายเปลี่ยนเขาอาจจะมีประกาศออกมาก็ได้นะครับ เอาละครับ ต่อไปเรามาดูขั้นตอนต่อไปเลยนะครับ วิธีการสมัครสมาชิกนะครับ ทุกคนสมัครสมาชิกให้เสร็จเรียบร้อยก่อนนะครับ เห็นไหมครับ เนี่ยครับ ทุกคนก็เข้าไปสมัครนะครับ ตรงช่อง name ช่องอะไรต่างๆนะใส่ไปเลยนะครับ แล้วก็ต้อง และก็ต่อไปนะครับ identify type หนึ่ง กับ identify type สอง เนี่ย ให้กรอกเฉพาะ identify type หนึ่ง เท่านั้นนะครับ type สอง นี่ไม่ต้องกรอกนะครับ ช่องนี้ครับ ต่อไปก็เอ่อ date of birth นะครับ แล้วก็ใส่ แล้วก็เราเป็นผู้ชายผู้หญิงนะครับ แล้วก็ใส่ประเทศนะครับ ตรงนี้แนะนำให้ใช้อีเมลนะครับ จะสะดวก ผมว่าดีกว่านะ ใส่อีเมลไปเลยนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็เขาจะส่ง verification code มาให้เราทางอีเมลนะครับ เราก็ใส่นะครับ จากนั้นเราก็กด join member นะครับ หลังจาก join member นะครับ เราจะได้รหัสสมาชิกมานะครับ เป็นหมายเลขทั้งหมด สิบสอง หลักนะครับ ตรงนี้ก็เก็บไว้นะครับสำคัญนะครับ ยังไงก็เก็บรหัสสมาชิกไว้นะครับ เอาแล้วครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ หลังจากเราสมัครสมาชิกเสร็จแล้วนะครับ เรามาดูตรงนี้นะครับ ลิงก์นี้นะครับ เราจะเข้าไปจองที่พักนะครับ ทีนี้คนไม่ได้สมัครสมาชิกนะครับ ก็สามารถกด online reservation เข้าไปได้เหมือนกันนะครับ ก็สามารถเข้าไปจองได้เช่นกันนะครับ แต่สำหรับผมแล้วนะครับ ผมเออสมัครสมาชิกไปแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะต้องล็อกอินเข้าไปก่อนนะครับ โอเค เดี๋ยวผมขอล็อกอินเข้าไปก่อนนะครับ เนี่ยครับ ตรงนี้นะครับที่เราล็อกอินก็คือหมายเลข สิบสอง หลักของเรานั่นเองนะครับ ที่เราได้มาจากการสมัครสมาชิกนะครับ จากนั้นเราก็ใส่ verification code ที่อยู่ตรงเนี้ยใส่เข้าไปแล้วก็กด agree นะครับ เดี๋ยวผมขอใส่ก่อนนะครับ จากนั้นเราก็กดล็อกอินนะครับ เรียบร้อยนะครับ อันนี้ก็จะมาในหน้าที่ผมล็อกอินแล้วนะครับ เมื่อกี้ที่ผมบอกนะครับ ใครที่ไม่ได้สมัครสมาชิกก็สามารถจองออนไลน์ตรงนี้ได้นะครับ แต่ผมอยากให้ทุกคนสมัครสมาชิกเพื่อความชัวร์เนาะ เอาแล้วไปที่นี่เลยครับ
เอาละครับต่อไปก็เป็นการลงทะเบียนนะครับ เพื่อจองโรงแรมนะครับ ตรงช่องแรกนี่นะครับ ให้เราใส่ passport number ของเรานะครับ แล้วก็ใส่ชื่อนามสกุลนะครับ แล้วก็ต่อด้วยอีเมลนะครับ แล้วก็มาด้วยเที่ยวบินนะครับ ที่เราจองไว้นะครับ แล้วก็ ข้างล่างนี่ก็ใส่วันที่นะครับ กดยืนยันครับ ตึง รอสักพักนะครับ ต่อไปเราก็ไปที่ตัวอักษรสีน้ำเงินตรงนี้นะครับ ที่มีคำว่า book นะครับ กดเข้าไปเลยครับ และตรงนี้นะครับ เราเห็นว่าด้านบนนะครับ มี Member กับไม่ Member นะครับ เพราะฉะนั้นให้เราใช้ ติ๊กที่ปุ่ม Non Member นะครับ กดปุ่ม Submit เลยครับ ตอนนี้โรงแรมขึ้นมานะครับ ให้เราเลือกนะครับ เราจะเห็นว่าโรงแรมเหลือน้อยมากนะครับ มีหน้าเดียวเองนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องเลือกโรงแรมใดโรงแรมหนึ่งนะครับ กดเข้าไปเลยครับ เพื่อเลือกโรงแรมนะครับ จะเห็นว่าด้านล่างนี่นะครับ จะมีปุ่ม สอง ปุ่มนะครับ มีปุ่มคำว่า add peer กับ agree to share room with another person นะครับ คือปุ่มเนี้ยเขาบอกว่าให้เราอะสามารถไปนอนร่วมกับคนอื่นได้ โอ้ แต่ผมคิดว่าเราอย่านอนนะครับ เราควรจะกดปุ่มนี้นะครับ จากนั้นเราก็ใส่ชื่อคนที่ไปกับเรานะครับ ตรง Ticket Number นะครับ เราก็ใส่ Ticket Number ของคนที่ไปกับเรานะครับ ก็คือชื่อทางซ้ายเมื่อกี้ที่เราใส่เข้าไปนะครับ แล้วก็เปลี่ยนเป็น Mister Missus เสร็จแล้วครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็สามารถกลับมาเช็คได้นะครับ โดยการไปที่หน้าเดิมเลยนะครับ ใส่ Passport Number ใส่ชื่อใส่อะไรแบบนี้ ตรงเนี้ยใส่ให้เหมือนเดิมนะครับ เราสามารถกลับมาเช็คได้นะครับ โดยทำตามระบบเดิมเลยนะครับ เนี่ยครับ แล้วก็กดไปเลยครับ ตึงเข้าไป เอาละครับ เรามาดูตรงช่องนี้นะครับ ช่องที่มีคำว่า Order Detail นะครับ กดไปตรงคำว่า View Detail นะครับ เราก็จะเห็นรายละเอียดที่เราจองไว้ทั้งหมดเลยนะครับ เนี่ยครับ ขึ้นมาแล้วนะครับ หน้านี้นะครับ สังเกตว่ามีหมายเลขการจอง มีรายละเอียดทุกอย่างเลยนะครับ ก็เป็นอันว่า จบการจองโรงแรมของคลิปนี้นะครับ แล้วหลังจากนั้นเดี๋ยวติดตามคลิปต่อไปนะครับ ว่าเราจะเอาหมายเลขเนี่ยไปที่สนามบิน แล้วเราจะไปทำยังไงกับมันต่อ ผมเองก็ยังไม่รู้เหมือนกัน ติดตามคลิปต่อไปด้วยนะครับ
ที่ผมทำคลิปนี้ไว้เพราะว่าผมมีแผนกำลังจะเดินทางจากสนามบินสุวรรณภูมินะครับ ไปลงที่กวางโจวที่สนามบินไปหยุนนะครับ แล้วก็ไปทรานสิตที่นั่น นอนพักที่นั่นหนึ่งคืนนะครับ แล้วก็บินต่อไปลงที่สนามบินที่นาโกย่า ก็คือสนามบินชูบุเซ็นแทรนะครับ จากนั้นก็จะเดินทางท่องเที่ยวอยู่ในนาโกย่านะครับ ในทาคายาม่า แล้วก็หมู่บ้านชิราคาวาโกะนะครับ ก็ยังไงกดติดตามไว้นะครับ ผมจะทำรายละเอียดค่าใช้จ่ายต่างๆทั้งหมดเลยนะครับสำหรับการเดินทางท่องเที่ยวไปในแต่ละเมืองในแต่ละจังหวัดนะครับ